สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาว Fairy Tail ทุกคน วันนี้ผมมีข้อมูลของตัวละครตัวไหน เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ กิลดัสไคหนึ่งในจอมเวทระดับ S Class วัย 45 ปี ผู้ใช้เวทคลัส มีความสามารถคือเมื่อสัมผัสกับสิ่งของอะไร สิ่งของนั้นก็จะกลายเป็นชิ้นเล็กๆ แตกออกมา เขาเป็นจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาจอมเวทระดับเดียวกัน จนทุกๆคนในกิลด์และมาสเตอร์มาคารอฟยอมรับในความสามารถของเขา โดยเขายกให้เป็นหัวหน้าของกิลด์ Fairy Tail ความจริงแล้วกิลดัสคือพ่อของคาน่า กิลดัสแอบมีนิสัยเจ้าชู้เงียบๆระดับพระกาฬโดยไม่มีใครรู้ ทุกๆครั้งที่ออกไปทำภารกิจมักจะได้สาวตลอด แต่ก็ไม่เคยพากลับมาที่กิลด์แท้จริงแล้วในใจลึกๆของกิลดัสรักเพียงแม่ของคาน่าคนเดียว ล่าสุดได้ไปทำภารกิจระดับ S Class 100 ปี แต่ก็ทำไม่สำเร็จ เพราะฝีมือของแอคโนโลเกียทำให้สูญเสียขาซ้ายกับแขนซ้าย แล้วอวัยวะภายในไปจำนวนมาก แค่เพียงพริบตาเดียว ปัจจุบันใส่ขาเทียมกับแขนเทียม และยังสนิทกับนัตสึมาก ขนาดนัตสึท้าสู้ก็ยังแพ้ประจำ พอทราบจากคาน่าว่ากิลดัสคือพ่อของคาน่า กิลดัสจึงทำตัวในฐานะพ่อ แต่ก็มากเกินไป แล้วก็เปิดเผยให้คนทั้งกิลด์ทราบ เธอได้รับการสืบทอดตำแหน่งมาสเตอร์รุ่นที่ 5 ของ Fairy Tail ต่อจากมาคารอฟที่คิดจะเกษียณไป แต่กิลดัสกลับหลบหนีออกไปทำภารกิจ โดยทิ้งจดหมายขอสละสิทธิ์มาสเตอร์รุ่นที่ 5 และแต่งตั้งมาคารอฟเป็นมาสเตอร์รุ่นที่ 6 แต่ในฐานะมาสเตอร์รุ่นที่ 5 ก็จะขอสั่งให้ลักซัสกลับเข้ามาในกิลด์ Fairy Tail อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สั่งให้มาคารอฟทำหน้าที่พิเศษคือทำให้ Fairy Tail กลับมาเป็นกิลด์อันดับหนึ่งอีกครั้งเหมือนในอดีต พอจบศึกทาทารอสก็เจอกับนัตสึกับแฮปปี้ที่ออกเดินทางมา และก็นั่งพูดคุยกัน จากนั้นก็ลาจาก ก็มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับสำหรับคำพูดดีๆจากการ์ตูนวันนี้จะเสนอคำว่า เพื่อปกป้องกิลด์ของเราแล้ว อย่าว่าแต่อาณาจักรเลย เราพร้อมจะหาเรื่องกับคนทั้งโลกอยู่แล้ว นี่แหละคือ Fairy Tail ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตามกันที่ Facebook Fairy Tail Club และ YouTube Fairy Tail Club กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ